สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับจากเวทีมวยกองทัพอากาศถ่ายทอดสดทางช่องแปดนะครับเวลาประมาณเที่ยงครึ่งเป็นต้นไป วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นชายแปด บี ซี เค ยิมพบกับทางด้าน ไก่ชนสอประวัติเมืองพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นกะเหรี่ยงไทยคอเพชรสุทธิพงศ์พบกับทางด้านยุทธจักรตลาดคนเดิน เพลินเมืองพลนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์พบกับทางด้านเพชรราชศาสตร์นิติสมุยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ และคู่ของรายการนี้ก็จะเป็นอสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ พบกับท่านรุ่งโรจน์ดาบรันสารคามพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับโอ้ดูจากคู่มวยและน้ำหนักแล้วมวย รายการนี้มีมวยนับน็อกเยอะมากนะครับแผลนับน็อกหน้าตู้เล่นเอานะครับอพรมมวยเด็ดผลงานการันตีชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับมวยนับน็อกท้าทั่วโลก แฟนคลับก็เลยนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอปพลิเคชัน สองสี่ ลายพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สิ่งดีๆที่ผมแนะนำราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกหลายวัน โดยเฉพาะศึกวันนะครับศึกมวยช่องเจ็ดสีช่องสามออมน้อย เปิดมาก่อนชกหลายวันเราเข้าไปจดข้อมูลเข้าไปดูไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราจะรู้เราเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้แล้วก็ทุกทุกวันที่มีมวยนะครับ ก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนเราจะรู้เราเห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้แล้วก็ที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่นี่ราคาร้อยราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเพื่อให้เราตกตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แอปพลิเคชัน สองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับที่สำคัญฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะคู่แรกนั้นชายแปดประเภทหนักแรงทุกลูกแต่ว่าไม่ห่างนะครับไก่ชนก็หนักแรงประเภทใกล้เคียงกัน ผมก็ยังชอบที่ชายแปดนิดๆนะครับดีกว่านิดๆเข้าแล้วอย่าลืมออกตัวบางทุนนะครับคู่ที่สองครับกะเหรี่ยงไทยเตะต่อยรุนแรง ประเภท สายเลือดดีนะครับ หนักแรงมาก สู้ดีปอดใหญ่ปลายแรงเจอยุทธจักรผมมองว่ายุทธจักรวันนี้ต้านยากเข้าไปที่กะเหรี่ยงไทยลุ้นได้ถึงนับน็อกเป็นทีเด็ดในรายการครับจากได้เท่าไหร่ชัดเอา คู่ที่สามครับสีมาลัยตัวตัวนี้เขาเกมหนักแรงประเภทสู้จริง ร้ายมากเจอกับประเภทเดียวกัน คู่นี้ผมชอบไปที่สีมาลัยแต่ว่าระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามวยตัวนี้อันตรายเข้าแล้วมีโอกาสที่จะออกตัวบางทุน คู่เอกของรายการวันนี้อสูรน้อยประเภทเตะต่อยรุนแรงลุ้นนอกได้ตลอดเจอกับรุ่งโรจน์รุ่งโรจน์นี่หนักแรงเขาเค็มแต่ว่าความมั่นคงน้อยอสูรน้อยวันนี้ลุ้นได้ถึงนับน็อกน่าติดตามครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้ครับคู่แรกนั้นชอบไปที่ชายแปดเข้าแล้วเรื่องของตัวบางทุนคู่ที่สองอยากได้เท่าไหร่ชัดเอาครับกระเหรี่ยงน้อย เจ้ากระเหรี่ยงไทยลุ้นได้ถึงนับน็อก คู่ที่สามครับชอบไปที่ความเขาเกมของศรีมาลัยแต่ว่ามวยตัวนี้อันตรายเข้าแล้วเรื่องของตัวบางทุน ปิดท้ายรายการด้วยอสูรน้อยนะครับหนักแรงลุ้นน้ำน็อกได้น่าติดตามครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ